สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัทไฟแรงจำกัด เสนอ บันทึกเมืองไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่นนะคะให้สามารถปรับตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงนะคะในการที่ประเทศไทยของเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยจึงได้สนับสนุนนะคะให้สถาบันการศึกษาในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะในการสื่อสารเพื่อที่จะได้สอดคล้องกับความต้องการในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
หลักสูตรหลักๆอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยึดกับทางกระทรวงศึกษาเป็นหลักนะครับ แต่ว่าในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ย เราก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จะเข้าสู่อาเซียนในด้านของการศึกษาของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าที่เราจะต้องปรับปรุงแล้วก็ทางกระทรวงศึกษาก็คงดูแลอยู่แล้วก็คือในเรื่องของการเรียนการสอนที่มันไม่สอดคล้องกับประเทศสมาชิกเราอาจจะต้องมีการ จัด งบประมาณในการจ้างครูสอนภาษาอังกฤษหรือครูสอนภาษาต่างประเทศเนี่ยประจำตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ให้สามารถพัฒนาเด็กของเราได้มากขึ้น
โรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองศรีราชา ที่นี่ได้มีการเตรียมความพร้อมกับการเปิดประชาคมอาเซียนมาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอำเภอศรีราชา มีชาวต่างชาติอย่างเช่นชาวพม่า ลาว และกัมพูชา รวมทั้งชาวญี่ปุ่นเข้ามาอาศัยอยู่มาก
ปัจจุบันนี้นั้นเรามีการเตรียมความพร้อมในหลักสูตร ในการสอนให้กับเด็กๆในการจะเตรียมความพร้อมในสู่อาเซียน พร้อมกับมีการอบรมบุคลากร คือ ครูนั่นเองที่มีการอบรมแล้ว ยังไปดูงานต่างประเทศด้วย
นอกจากครูชาวต่างประเทศที่สอนภาษาอังกฤษแล้ว ที่โรงเรียนยังมีการสอนภาษาเขมร และที่ก้าวไปไกลคือการผนวกเป็นอาเซียนบวก3คือการเพิ่มภาษาจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้เข้ามาในหลักสูตรการเรียนการสอนอีกด้วย
สำหรับเรื่องหลักสูตรนะคะ ก็โรงเรียนได้เตรียมการ จัดประชุมครู มีการพัฒนาหลักสูตรกันมา 2 ปีแล้วนะคะ นอกจากการพัฒนาหลักสูตรแล้ว กระบวนการการนำไปใช้นะคะ ก็ได้ใช้ การนิเทศ ติดตาม กำกับดูแล
นอกเหนือจากการเรียนการสอนอาเซียนในห้องเรียนแล้ว ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับอาเซียนอย่างต่อเนื่อง อาทิ กิจกรรมตอบปัญหาอาเซียน เพื่อให้นักเรียนได้เพิ่มพูนความรู้รอบตัว ทันต่อเหตุการณ์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ เวลา 13:25 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย